ย สวัสดีครับผม
เกี่ยว
มัดผมกันด้วยจ้า เมื่อคืนมีคนเหนื่อยมากไปเล่นดิสนีย์แลนด์มาแล้วตื่นสายมาก ใครตื่นสายรายงานตัวสิ ยอมรับมาสโดยดี ใครตื่นสายยกมือขึ้น ยอมรับมาสโดยดีเร็วๆ ไม่งั้นข้าจะแจ้งตำรวจจับเจ้านะ เจ้าใช่ไหม
ได้จับมันเซเลบเลยค่ะ ชุด
พี่น้องเอ้ยจากไหนจากบ้าน บดตื่น ตื่นสวย ตื่นที่หลังมูนี่ เอาไปรถเขาจะเลี้ยวนี่เหรอ ไม่ใช่เข้าไม่ได้แล้วล่ะ ดูโตเกียวเต้นพี่ก็บีผมมาเนี่ยโอ้ยมีความสุขหลาย
พ่อหนูไม่อยากกลับบ้าน
วีผมกลางศาสนาเลยบสุ อะไรนะ
หนูไม่อยากกลับบ้าน
หนูไม่อยากกลับบ้านหนูไปอยู่ไหนอ่ะ
นี่
โอ้ยหนอ
แบ่งผมให้ตรง
ถามมาสัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์ดู
นี่
ทำไมไม่อยากกลับบ้านล่ะคะลูกทำไมไม่อยากกลับบ้าน
นี่ นี่นี่ ไม่อยากกลับบ้าน
ทำไมล่ะคะ
นี่
ทำไมถึงไม่อยากกลับบ้านไหนไหนไหนบอกสิ
ดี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  หนูอยากไปไหน
ดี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 กลับไป
อยากอยู่นี่เตะ
ทำไมไม่อยากกลับบ้านล่ะคะ
อยู่นี่
ทำไมอ่ะชอบไหม
ชอบญี่ปุ่นบ่
นี่
อาหารอร่อยไหมคะ เงยหน้ามาพูดกับ เอฟ ซี สิ เรียนที่นี่เหรอ
ถือถือไว้พ่อหน่อยถือไว้พ่อหน่อยได้ไหม
มันไม่มือ
ก็เดียออกมาที่ล่ะ เฮ็ดออกมาเนี่ยเดียออกมายกแขนขึ้น เออเราฉลาดใช่ไหมคะเราฉลาดอยู่ต้องถือค่ะอ่าเราฉลาดอยู่ถือไว้
พี่เกียว
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยวลูกเอาเรื่องของพี่
เกียวเกียวอย่าเพิ่งค่ะ
เกี่ยวห้ามพูดมานะครับอยู่เฉยๆนะครับผม
ยังวะ
เสี่ยวทุกอย่างทุกสิ่ง
เดี๋ยวยังวะ
คนนะลูกนะอย่าเดินนะ
ชิดซ้ายมาชิดซ้ายมาคนมาคนมาชิดซ้ายมาเห็นมา น้องโตเกียวอย่ามาหาพ่อครับ
เกียวมานี่เกียว
หนูอยากจะเห็น
ฮะ คิดหนูอีกแล้วบ่
นาริตาชอบที่นี่ไหม
เขียนมาเลย
หนาวไหม
ไม่
ถือไว้ค่ะ
หนาวไหมคะเสียงดังๆค่ะ
ยางไม่พอยางไม่พอมา ยางไม่ใช่อะไรบ้านี้ เสียอะไรยาง
ยังอยู่อยู่นิ้วพี่หรือเปล่าอ๋อ
อาถือวีไป ก็ต้องถือดอก
โตเกีย
นี่นะคะคุณน้อง
ว โตเกียวดีใจไหมดีใจไหมโตเกียว เข้าไปดังสิ
ก็เป็นตัวน้อยๆก็ยังน้องเพื่อนกินเนี่ยเหรอ
เสื้อตัวใหญ่ๆ โตเกียวสนุกไหมหนุกไหม หนูเข้าไหม
จะกลับบ้านไหมครับ กลับไหม
กลับบ้านไหมครับน้องเกียว
ถอดพระนอนที่จะของไงให้เลยนะจ๊ะ
ว่ากลับ เจี๊ยบบอกว่าไม่กลับเจี๊ยบก็บอกว่าไม่กลับครับเจี๊ยบก็บอกว่าไม่กลับปากปากก็มาบอกว่าปากก็บอกว่ากลับ
จับ
ปากเจี๊ยบก็บอกว่าไม่กลับ ครับกลับกลับ ไม่ไม่กลับได้มีคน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 
กระเป๋าเหลืองต้องอะไรข้างหน้า อ๋อข้างข้างไหนล่ะอยู่อัน
เอาไปข้างบนสุดนะเอาไปหลังน้ำตาลในเบาเหลือง รถขี่มายังไงตอนแรก
ความ เอ้ย
ไปถ่ายรูปดิ ถ่ายไหม ญี่ปุ่นของเรา
เอาพวกนี้โทรศัพท์ไปแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เย
โอเค ส้วยมากค่ะยิ้มหวานหนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานเลยค่ะนาริตะ
หอบเอาความฝัน มา อยู่หลังหานแล้ว
เดี๋ยว
เกี่ยวไหม
เดี๋ยวกระเป๋าหนูสีเหลืองหนูอยู่ข้างในเหลือง อันนี้
เกี่ยวอะไรพูดทำไมล่ะลูก
เห็นว่าน้องว่าน้อง
หนูอยู่ข้างหลัง
โอเคค่ะ หยิบหยิบที่คาดผมด้วยค่ะ
หลัง หลัง หลัง
โอเคค่ะ
อ่ะอ่ะที่เรา
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บายบายก่อนบายก่อน
เอฟ ซีก่อน บ๊ายบายเอฟ ซี ก่อนโตเกียว
บายบายก่อนลูกบายบายก่อนบายบายครับผมสวัสดีครับด้วยครับผมด้วย
บ๊ายบาย